สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการของเราเดินทางมาในย่านปทุมธานีคลอง3ซึ่งโซนนี้มากไปด้วยหมู่บ้านหลากหลายโครงการ ทั้งเก่าใหม่ และสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีคือจานดาวเทียม PSI และกล้องเตือนภัย ocs ซึ่งมีร้านเพื่อนช่างมาตรฐานของเราตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมชายหานสุวรรณครับ จากร้านชายสองคลองสามจานดาวเทียมครับ สถานที่อยู่ที่ติดกับข้างบิ๊กซีคลองสามครับ
ร้านชายสองคลองสามสังเกตง่ายมาก คืออยู่ติดทางออกบิ๊กซี ถึงจะดูว่าร้านเล็กๆ แต่รู้ไหมคะว่า เขามีงานทุกวัน บางวันต้องรับ 3-5 งานเลยทีเดียว เจ้าของร้านคือช่างชาย เพื่อนช่างมาตรฐาน PSI ที่มีพื้นฐานงานช่างในระดับวิศวกรเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากที่ผมได้เรียนจบจากปวช ปวส จากเทคนิคนครสวรรค์แล้วนะครับ ผมก็ได้ก้าวไปเรียนในรั้วมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พอผม ได้จบจากมหาลัยครับ ผมก็ได้เริ่มเข้ามาทำงานที่องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ เลยเป็นจุดประกายที่เอามาใช้ในงานทุกวันนี้ได้ครับ หลังจากที่ทำงานมาในระยะเวลา 20 ปี ผมได้ตัดสินใจมาทำเป็นเจ้าของกิจการดีกว่า เริ่มแรกทำนี่ ในสถานที่ผมอยู่เนี่ย มีร้านเยอะมาก ซึ่งผมเป็นร้านหลังสุดเลย ซึ่งต้องแลกอะ ค่าใช้จ่ายแรงต่างยอมเสียก่อน เพื่อจะได้ประสบการณ์มาแล้วก็เอาประสบการณ์ตรงเนี้ย มาต่อยอดเพื่อถึงวันนี้ครับ
บางอย่างเราต้องยอมแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมาย หากเราเอาจริงเอาจังกับมัน สักวันมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ตอบสนองเราได้อย่างคุ้มค่า เช่นเดียวกับช่างชายที่ลงทุนกับการเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันเขาก็นำจุดเด่นที่เขามีมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการตลาดทางออนไลน์ในหน้า Facebook ชายสองคลองสามจานดาวเทียมค่ะ
ผมมองด้านไอเดียมากกว่าครับ ในสภาวะปัจจุบันอ่ะการขายอะไรมันไปอิงทางออนไลน์หมด คนไหนที่มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับทางออนไลน์ก็จะได้เปรียบเจ้าอื่น
และอยากฝากมุมมองดีๆเกี่ยวกับการขายเพื่อเป็นแบบอย่างให้เพื่อนช่างคนอื่นด้วยนะคะ
เป็นเคล็ดลับนะครับ คือว่า ผมขายเนี่ย ผมบอกลูกค้าเลยนะว่า พี่ไปเปิดดู YouTube เลยนะ YouTube ของกล้องตัวนี้เนี่ย ลูกค้าดูไม่ถึง5 นาทีโทรมาหาผมเลย ร้านชายสองคลองสามนะครับ คือรับติดตั้งจานดาวเทียมของ PSI แล้วก็กล้องวงจรปิด ocs ซึ่งมีระบบป้องกันภัย ในตัวด้วย ทางร้านเราเปิดบริการ ทุกวันนะครับ ไม่มีวันปิดครับ
นี่คือตัวอย่างช่างมาตรฐานที่มีคุณภาพ จนต้องยกให้เป็นช่างเด่น PSI ในวันนี้ค่ะ